ถาม ถูกแม่บังคับให้แต่งงานเพื่อเงิน รู้ทั้งรู้ว่าถ้าแต่งแล้วจะทุกข์ทรมานใจ แต่ถ้าปฏิเสธก็กลัวเป็นการไม่ช่วยแม่ซึ่งกำลังเดือดร้อนเรื่องการเงิน เกิดความสับสนและไม่รู้ว่าตัดสินใจอย่างไร ถูกหรือผิด เป็นบุญหรือเป็นบาปต่อตัวเองและคนอื่น ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ตอบ เป็นทางเลือกของคุณเองครับ ถ้ายอมแต่งก็คือเสียสละเพื่อแม่ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจช่วยให้แม่ทำบาปได้สำเร็จ เพราะเมื่อคุณยอม คุณย่อมรู้แก่ใจว่าตนเองต้องทุกข์ทรมาน ต้องขมขื่นกับการฝืนใจขนาดไหน ในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่ยอมแต่งงาน แต่ใจคิดในทางกุศล คือมั่นใจว่าจะอาศัยกำลังกายและกำลังสติปัญญาทั้งหมดของตนเองตอบแทนท่านอย่างเต็มความสามารถ นั่นก็เท่ากับคุณฝืนใจท่าน แต่ก็ไม่เลิกคิดที่จะช่วยเหลือท่าน หลายคนห่วงว่าการทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ คือการทำบาปอย่างใหญ่หลวง อันนั้นหมายถึงการตั้งใจประทุษร้ายโดยตรง เช่น เป็นลูกอกตัญญู ทอดทิ้งพ่อแม่ ทั้งที่พ่อแม่ต้องการความช่วยเหลือ หรือโหดกว่านั้น คือพ่อแม่ไม่ค่อยมีอยู่แล้วก็ยังรีดไถเงินไปซื้อของเพื่อให้ตนเองเป็นสุข พอพ่อแม่ขัดขืนก็ลงมือทุบตี พวกนี้แหละที่ก่อบาปมหันต์ในความหมายของการทำให้พ่อแม่ร้องไห้ แต่ถ้าพวกท่านร้องไห้เพราะคุณขัดใจ อยากเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องฝืนทนลงนรก ไม่ต้องก้าวไปสู่ทางอันมีแต่จะตกต่ำไร้ศักดิ์ศรี อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ขอให้จำไว้ว่าความกตัญญูกตเวทีไม่จำเป็นต้องเสียสละความสุขทั้งชีวิตขนาดนั้น แค่คุณปลงใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทอดทิ้งท่าน ไม่ปล่อยให้ท่านตกระกำลำบากอย่างเดียวดาย ก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูสมควรแก่เหตุแล้ว ผมทราบดีครับว่าคนเรามีชะตาหลายแบบ แต่ละคนมีเรื่องบีบคั้นไม่เหมือนกัน ถ้าการฝืนใจแต่งงานเป็นทางออกสุดท้ายที่จะแก้ปัญหาขั้นคอขาดบาดตายให้ได้เดี๋ยวนั้นจริงๆ การยอมตัวของคุณก็นับเป็นเรื่องน่าสรรเสริญ การเสียสละให้พ่อแม่ได้แม้ด้วยเส้นทางชีวิตที่เหลือ นับว่าเป็นน้ำใจอันประเสริฐ และในบางกรณีอาจหมายถึงการล้างหนี้บาปเก่าได้เหมือนกัน อย่างไรก็ขอให้เหตุเคราะห์ของคุณแม่ไม่ได้แย่ขนาดบังคับให้คุณต้องเสียความเต็มใจในการใช้ชีวิตไปขนาดนั้นนะครับ
ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอไม่คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมคือทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกัน